ลีน่าจังไหว้ขอโทษแพรรี่ หลังกระชากวิกก็แค่หยอก เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของแพรรี่และลีน่าจัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ จากกรณีที่แพรรี่ได้ถูกลีน่าจังกระชากวิกผมกลางรายการมดดำคชาภา เป็นเหตุให้แพรรี่ประกาศตัดขาดขอไม่ร่วมงานอีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นการไม่ให้เกียรติและเป็นการดูถูกเหยียดหยามแพรรี่ ทำให้ชาวโซเชียลจำนวนมากต่างก็ประณามในการกระทำของลีน่าจังกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากกระชากวิกเสร็จลีน่าจังยังได้หันมาถามตากล้องด้วยว่าถ่ายทันไหม โดยเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับแพรรี่เป็นอย่างมาก โดยเจ้าตัวได้ออกมาไลฟ์สดตอบกลับการกระทำของลีน่าจังแบบเหยียดยาว ต่อมาลีน่าจังออกมาไลฟ์สดตอบโต้ในเพจข่าวโหดระบุตอนหนึ่ง เผยว่าก็เขาเป็นผู้ชาย วิกก็เหมือนมงกุฎที่ใส่บนหัว และสิ่งที่ทำไปนั้นคือการแสดง ขนาดพี่หม่ำจ๊กมก ซุปตาร์ตลกดังตนก็เคยล้อเล่นเคยด่าอย่างนี้ เขาก็สนุกสนุกไม่ได้อะไร ทั้งที่เขาดังกว่าเป็นล้านเท่า หนุ่มกรรชัยก็ยังไม่โกรธที่โดนล้อ คนที่เขาเป็นมืออาชีพจะไม่เรื่องมาก ไม่หลงตัวเอง ลีน่าจังยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือการแสดง แต่ตอนนี้มึงแพรรี่ดัง เป็นพิธีกรหลายช่อง พูดอะไรก็เป็นต่อ กูพูดอะไรคนก็มองว่ากูเลว อยู่ในวงการนี้ต้องทำใจกว้างๆ ขนาดลำไยไหทองคำที่กูวิพากษ์วิจารณ์ พอถามเขาว่าโกรธไหมที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เขาก็บอกว่าไม่โกรธ ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นอีกคนเขาโดนวิจารณ์ก็ไม่โกรธอะไร ทั้งนี้ตนได้ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ขอย้ำว่าเป็นการแสดงล้อเล่นกันไปกันมาไม่ได้ทะเลาะกัน คนเราจะบอกว่าดังแล้วอย่าลืมตัว ไม่ร่วมงานด้วยไม่เป็นไร เพราะที่ไปในงานนั้น ไม่รู้ว่ามึงจะไป แต่พอเกิดเรื่องขึ้น มาเหยียบย่ำตนจนจมดิน มึงไปแสดงกับโคตรพ่อโคตรแม่นะคะ ถ้าอยากแสดงแบบนี้ ทั้งนี้ลีน่าจังได้ทิ้งท้ายด้วยคำขอโทษอย่างจริงใจ แต่วันนี้ถ้าเราทำให้แพรรี่เสียใจขนาดนี้ แม่ลีน่าจังกราบขอโทษอภัยจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย แบบว่ารักเอ็นดูเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ